โอเคนะครับ ผมก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราได้ของขวัญมานะครับ เอา ของขวัญมานะ ได้อะไรอ่ะ200เพชรเหรอเขาดาวปี 2021 D5 รับไป200เพชรครับ เราทั้งหมดก็ได้นะครับ โอเค เปิดคลิปก่อน โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbeark กันนะครับผมเนาะ วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาอะไรนะครับ จะมาแนะนำกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับ ทางทีมงานนะครับเนาะก็ไปลุ้นรางวัลกันได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมเนาะไปเลย ก็มาเลยนะครับผมเนาะก็ นี่นะครับกิจกรรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไลฟ์ทางทีมงานเมื่อวานนะครับเนาะเป็นไลฟ์จากทีมงานนะครับเนี่ย ร่วมกิจกรรมสนุกใต้คลิปนะครับเนาะ นี่นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอข้ามไปบางส่วนเลยนะก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างสำหรับ Cookie Run Kingdom นะครับ
วัตสึนะครับ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกครั้งนะครับผมเป็นยังไง
ใช่แล้วครับ
นี่นะครับเป็นตัวอย่างของ Cookie Run Kingdom นะครับเนาะมาดูกันได้นะ
ครับพบกับผมเซียมเฟรมคุงครับ
แล้วก็ผม CM วอตสึนะครับ
กลับ
ก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับพูด
มีแอดมิน
ครับ
ตรงๆเลยก็คือยุ่งนั่นเอง
แอดมินไทย2คนนะครับ นี่นะครับ ก็คุกกี้อันนี้
เอ๊ะ ตื่นเต้นอยู่คนเดียว
ขอนอกเรื่องอันนี้เป็น Cookie Run Kingdom ที่กำลังจะมานะ
ครับก็เป็นครั้งแรกนะครับของเกม Cookie Run จากเตา
ครับ แนว RPG นะครับ
ของแม่มดมา
เกมแนว RPG อย่างเดียวก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่า
แนว story ด้วยครับผมเนาะ
ในเกมคุกกี้รันเราจะสามารถสะสมวัตถุดิบแล้วก็
ใครผมว่าใครที่เนี่ยเคยเล่นพวก Clash of Clans นี่น่าจะชอบนะ
รวบรวมวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยมาเพื่อสร้างอาณาจักรคุกกี้นะครับผม
พวกสร้างอาณาจักรอะเนาะ
ครับ
ก็ใครอยากจะสร้างสรรค์
น่าจะชอบนะครับ Clash of Clans นะโอเค
ให้อาณาจักรมัน
ประมาณนี้นะครับ
ตอนนี้เนี่ยทาง
อันนี้ก็เป็นอัปเดตของ Puzzle World นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะ
ออกไปนะครับเช่น บางตัวเนี่ยก็จะ
แล้วก็
โอเคนะครับ นี่น่าจะเป็นคุกกี้ที่น่าจะอัปเดตนะ
ใช่เลยเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดต้นปีนะครับ
แอปเปิลน่าจะปรับนะครับ
แล้วก็มีอะไรอีกนะ
ใช่ครับ
พุทรานะครับแอปเปิลพุทรา
แล้วก็โออัปเดตนี่
ออกมานะ
กินนางฟ้า
Legendary
ครับ
ทะเลนะโอเค
นะฮะที่หลายๆรสหัวหอมน้องหัวหอมก็มา
หัวหอม โอเค
หัวหอม
ด้วย
นะครับ
ก็มาจะแจกอะไร
แล้วมีรางวัล
นี่นะครับมีแจกรางวัลนะครับ
ไม่เห็นมีอะไรมาแจกเลย
นี่นะจะเป็นช่วงนี้นะครับ ช่วงแจกรางวัลนะครับเนาะ
เอาไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ต้อง
เป็นต้นคริสต์มาสแจกโชคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า นี่นะครับ ใครที่ดูไลฟ์เมื่อวานน่าจะรู้นะครับ
ข้างหลังนะครับผม
จะมีของรางวัลนะ
มีตัวเลขด้วย
นี่
<laughs> เนี่ยจะมีของรางวัลแล้วคือแบบผมลุ้นแทบตายให้ได้
เป็นอะไรกันหรือเปล่านะฮะ
2,000 เพชรนะแต่เขาจับไม่ได้นะทีมงานจับไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ
ดู อะไร 1,000 อันอะไร 700 อัน
รู้สึกว่าแจกนะครับคนที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้
หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ มันคือเป็นรางวัลนะครับ 100 รางวัลนะครับทางทีมงานนะครับเขาจะจับลูกบอลนั้นเนี่ยมาทั้งหมด10ลูกนะครับ
จะด้วยกันนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเนื่อง
และ10ลูกเนี่ยได้อะไรบ้าง ก็จะนำไปแจกทั้งหมด100คนนะครับ100คนนี่คนละก็คือ1ลูกอะ่ะ สมมติว่าเนี่ยทีมงานจับได้ลูกบอลลูกแรกอะครับเป็น700ลูกบาศก์ก็ใน100คนน่ะก็จะมี10คนที่จะได้10รางวัลนะครับ ก็จะเป็นลูกบาศก์ใส่ลูกบาศก์ใส่ลุง700นะครับ ประมาณนี้เนาะทีมงานเขาก็จับเองนะ
ฝากไปกดติดตาม
ผมก็นั่งลุ้นอยู่นะเพชร 2,000 อ่ะเดี๋ยวมาฟังกติกานะครับ
YouTube ตามแล้วนะ ที่ทำที่แล้วนะครับกติกาไม่มีอะไร
Cookie Run Kingdom ใกล้จะออก โอเคนะครับ ก็ให้เราไปกดติดตาม สำหรับผมนะ ผมคิดว่าจะติดตามทางเฟซหรือว่า YouTube ก็ได้นะครับแล้วก็ ระบุนะครับว่าติดตามที่ไหนนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ ID เกม Cookie Run นะครับ ของศึกคุกกี้หนีเตาอบเนาะ
หลักของเกม Cookie Run ศึกคุกกี้หนีเตาอับแล้วก็คำให้กำลังใจผู้พัฒนาเกม
อย่าลืมนะครับสำค ญที่สุดไม่ใช่เป็นข้อความให้กำลังใจหรือกดติด
Cookie Run Kingdom นะครับ
ข้อความติดตามนะครับ
Cookie Run Kingdom สู้ๆอะไรแบบนี้
คือจะเป็น ID ของตัวเองนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมก็เอาเป็นว่าใครรอบนี้เนี่ยใครที่ไม่ทำตามครับผมใครจะได้อะไรไปเนี่ย
อันนี้สำคัญนะครับ ID ตัวเองห้ามใส่ผิดนะครับ 1 ลูกต่อ 10 ผู้โชคดีนะ
เอาไปเลย
10 ท่าน
จะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนทีมงานจับนะครับ ก็ คนละ 5 ลูกนะครับ มีทีมงาน 2 คนก็จับคนละ 5 ลูกนะ
คือ
เดี๋ยวมาดูลูกแรกนะครับเนาะโอเค
ของรางวัลชิ้นแรกที่ผู้เล่น
เนี่ย
ลูกแรก
เลขที่ออกคือ
ลูกบาศก์ สายลุง
700ลูกบาศก์สายรุ้ง
700นะครับ
ลูกบาศก์
ต่อไปรางวัลที่9
ลูกที่ 1 นะครับ
30 อัน
potion เพิ่มร่าง
โอ
โอเค
30 เนาะ
้ใช่ไหม
จับไป 2 ลูกกันนะครับ
8 ครับ8 ครับ
ต่อไปลูกที่ 3นะ
เลขที่ออกคือ
ได้บาทสายรุ้ง
500 ลูกบาศก์
โอเคนะฮะ
500 ลูกบาศก์ถามว่าคุ้มไหมก็
คือลำดับไม่ได้มีผลอะไรนะครับสุดท้ายเนี่ยเราจะไปทำการสุ่มผู้โชคดี100 ท่านนะครับแต่นี่คือรางวัล
ถ้าได้มา ถ้ามันได้มาก็คุ้มเนาะดีกว่าเดี๋ยวมันจะมีของรางวัลที่แบบ
ที่จะนำไปใช้ในการสุ่ม
ใช่ครับ
ผมจะบอ
นะฮะ
ก็
กว่ายังไงใครได้ก็เสียใจอยู่นะ
สวยงาม ต้นคริสต์มาสของเรา
ดวงใครดีก็ได้
แต่คุ้มแหละ
ร่างนะครับ35 อัน
potion เพิ่มร่าง35นี่ก็คุ้มอยู่นะ
ให้มันน้อยลงน้อย
อันนี้แหละครับเจ็บ
อันนี้เรามาถึงรางวัลสุดท้ายแล้วนะของเกมบัสสึนะครับตอนนี้เรามีทั้งหมด
100,000 นะครับเงิน 100,000 คือแบบ <laughs> 100,000 เหรียญนะคือแบบ
4อันละเราไปรางวัล ก็มากกว่าอันนึง
ใครที่ได้ 100,000เหรียญมาแบบ
โอเคโอเคโอเคถือว่า
ร้องไห้นะ คือเงินเนี่ยได้มาไม่คุ้มแล้วครับได้มา100,000ก็
ตลกนะเนี่ย
กี่นิ้ว
อันนี้ 500
ผมเล่นไปแป๊บเดียววิ่ง
กี่นิ้ว
500
มิตรภาพก็ได้แล้วอ่ะเนาะ
กี่นิ้ว
3
แต่ไม่เป็นไรครับร่วมกิจกรรมสนุกสนุกนะครับผมเนาะ
ไม่เห็นนะฮะ
สำหรับเลขที่ออกก็คือ
ลูกที่ 6 ลูกที่ 6 นะครับ800คริสตัลนะครับ
คริสตัล 800ได้คริสตัลร้อยตรงไหน
เยอะนะเยอะเดี๋ยวผมจะเอาเมาส์ชี้ให้ดูนะผมลุ้น 2,000 เพชรมากเลยตรงเนี้ยครับ
ไม่นะฮะ
โอเคต่อมารางวัลต่อไปนะครับ
<laughs> เสียดายเขาไม่เล็งมุมๆนะนะเขาทางทีมงานไม่เล็งมุมๆไว้นะเสียดายนะครับเนี่ยคริสตัล 1,000 เลยนะเยอะมากครับผม
รางวัลที่ 4 เลขที่ออกนะ
โอเคโอเค
ฝั่งนี้มือขึ้นครับลูกที่ 7 ไปแล้วนะครับ
รางวัลที่ 3นะครับ
ต่อไปลูกที่ 8 เนี่ย
เชิญ
ความแบบว่าแรนดอม
2,000 เนี่ยครับอยู่ตรงเนี้ยโอ้โหเสียดาย
ลองดูแล้วกัน
เลขที่ 800อัน
ลูกบาศก์ใส่ลุง800นะครับ
รู้อย่างนี้ให้ CM เฟมคุงจับ10รางวัลเลย
โอ้ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะ
<laughs>
เราต้องกระจายความเสี่ยงนะฮะ
กระจายความ
โอเค
โอเค
เสี่ยง
ต่อมารางวัลที่ 2 นะครับ
<laughs> เนี่ย 2,000อยู่ตรงเนี้ยเสียดายทีมงานเขาไม่เล็งมุมนะ
3 อ้อรางวัลที่ 2
2 ใช่
ไม่เล็งขอบๆเลย
โอเค
อ่ะนี่ลูกบาศก์ใส่ลุง 900ก็คุ้ม้นะครับเนาะรางวัล
โอ เยอะขึ้นครับ
โอ้อยาก
สุดท้ายนะครับผม
สำหรับรางวัลสุดท้ายก็เหรี
เป็นเหรียญนะ
โอ้
ยญทั้งหมดทั้ง
ครับผมตอนแรกผมนึกว่า 800,000 นะอ๋อ 80,000โอ้คือ
80,000 เหรียญนะครับ
เอาเป็นว่า
น้อยกว่าแสนหนึ่งอีก
เอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะครับผมเราไม่เรียงตามลำดับ
80,000 นี่ได้มาคือเจ็บจัดเลยนะ โอเคนะครับผมเนาะก็ทีมงานจับมาทั้งหมด10ลูกนะครับใครที่ร่วมกิจกรรมแล้ว100คนนะครับเขาจะสุ่มอีกทีนะครับว่าแต่ละคนจะได้รางวัลอะไรนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเนาะว่า เราติดแล้วแต่มันก็มีโอกาสเสี่ยงที่เราจะได้เงินอยู่นะครับเนาะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับร่วมด้วยกันสนุกสนุกโอเคก็หมดเท่านี้นะครับไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู ข้อเขาเรียกว่า <laughs> เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นนะครับของเราคน <laughs> ที่แสดงคอมเมนต์เนาะก่อนเราจะไปทำนะครับ คุกกี้พุทรานี่พิเศษมากมาครั้งแรกก็มี skin super epic เลยนะ อีหยังวะ <laughs> คุณเดวิสโอเค ขอนะครับ สู้ๆครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมเนาะมาอ่านคอมเมนต์ได้ครับ สนุกสนุกนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำเลยนะครับ ก็จะเป็นCookie Run นะครับ Kingdom นะ ผมก็เขียนอังกฤษไม่ค่อยจะเป็นด้วยนะ ไม่ค่อยเก่งอังกฤษ <laughs> อ่ะ นี่นะครับ น่าจะเป็นอันนี้นะ กดติดตามไปเลยครับผม โอเคนะครับ อ่ะ กดติดตามเรียบร้อยแล้วนะครับผม กลับมาเลยนะ กลับมาอีกครับผมนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับ จะเขียนว่า กดติดตาม Cookie Run เอาคำพูดยังไงให้มันดูสวยหรูดี <laughs> คิดคำพูดก่อนนะครับ กดติดตาม Cookie Run Kingdom กดติดตาม Cookie Run Kingdom เรียบร้อยแล้วครับ เอ้ย กดติดตาม Cookie Run Kingdom ทาง เอ้า ภาษาไทย <laughs> กดติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วครับ กดติดตามทางช่อง กดติดตาม Cookie Run Kingdom กดติดตาม Cookie Run Kingdom ช่องทาง YouTube แล้วครับ ลิ้นพัน ลิ้นพัน ขออภัยครับผม ก็นะครับ แล้วก็จะเป็นกำลังใจนะครับ ให้กำลังใจนะครับ ขอให้ทีมงานพัฒนาเกม ออกมา ขอให้ทีมงานทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันสร้างผลงานให้มี ขอให้ทีมงานทุกคนที่ช่วยกันสร้างผลงาน สร้างผลงาน สร้างเกมไหมสร้างเกมดีกว่า ผลงานมันดูแบบใหญ่โตไปนะสร้างเกม ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ประสบความ <laughs> โอเค ประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้เกมออกมาน่าเล่นนะครับ ขอให้เกมออกมา ไม่เอาออกมาน่าเล่นดิ มันไม่เชิงให้กำลังใจ ขอให้ทำให้เต็มที่นะครับ ขอให้ทีมงานทำให้เต็มที่นะครับ ID ในเกมนะครับ ID Cookie Run นะครับผมเนาะ ก็ถ้าใครนะครับ ถ้าใครที่จำไม่ได้ก็กดมาที่เกมนะครับ อันนี้ผมปิดเสียงเกมไว้นะ ใครที่จำไม่ได้ให้กดมาที่เกมแล้วกดคัดลอกไป1ทีนะครับ แล้วก็กดวางได้เลยนะครับเนาะ ID ในเกม โอเคนะครับ ก็กดส่งความคิดเห็นไปเลยนะครับผมนะ ก็อย่าลืมมาทำกันนะครับ เนี่ยผมส่งไปแล้วนะครับเนาะ โอเคนะ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องมารอลุ้น ก็มีคนมาคอมเมนต์500กว่าคนนะครับ ก็ <laughs> มารอลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะติดหรือเปล่า เพราะว่าผมก็มาทำช้าด้วยแหละ แต่ก็เขาสุ่มอะเนาะ ไม่น่าจะจับท็อป100คนแรกที่มาไวหรอกนะ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมก็รีบร่วมนะครับผมเนาะ มีเวลาค่อนข้างจำกัดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเวลานะ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับเนาะเวลาระยะเวลาผมลืมพูดนะครับระยะเวลา26ธันวานะครับถึง30ธันวา เป็นเวลาเที่ยงตรงนะครับประกาศผลวันที่31นะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะอย่าลืมไปทำกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาตลอดนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอยากให้ทำคลิปเกี่ยวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ